สวัสดีค่ะพบกับน้องฟ้าพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้ EP ที่612นะคะ612สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆคนนะคะแล้วก็สวัสดีสำหรับพี่ๆชาว YouTube นะคะที่เพิ่งเปิดมารับชมช่องของแม่ค้านะคะหรือเพิ่งกดติดตามนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะเราก็มีมาแบ่งปันกันทั้งหมด30รายการนะจ๊ะพี่ๆถ้าประสงค์อยากจะปิดพระนะคะก็ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะคะ ID Line พระฟ้า123นะคะส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ0843622490นะคะ2ช่องทางเดิมค่ะหรือพี่ๆจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะคะแม่ค้าปักลิงก์ไลน์ไว้ให้ค่ะวันนี้30รายการนะคะชมให้จบคลิปนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้ช่องของแม่ค้าด้วยนะคะชมจบแล้วนะคะประสงค์อยากจะปิดพระก็ทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะอย่าลืมค่ะแจ้งปิดพระแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขวันนี้เราเปิดในราคา250บาททุกรายการนะจ๊ะพี่ๆปลายทางไม่บวกเพิ่มขอคนพร้อมรับค่ะส่วนพี่ๆที่สะดวกโอนนะคะก็ยังมีส่วนลดเหมือนเดิมเลยจ้ะหมายเลข1นะคะมาพร้อมกรอบสแตนเลสนะคะพระสมเด็จ เราจะเริ่มที่พระสมเด็จเกือบทุก EP อยู่แล้วนะคะของแม่ค้านะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ค้าขยับกล้องนิดหนึ่งนะคะ200ทุกรายการค่ะพี่ๆวันนี้เปิดที่200บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆทั้งหมด30รายการนะคะอย่าลืมค่ะเวลาแจ้งปิดแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สอบถามเป็นหมายเลขนะคะระบุหมายเลขให้ถูกต้องก่อนปิดพระค่ะหมายเลขที่1จ้ะ วันนี้เปิดในราคาเดียวเลยนะจ๊ะหมายเลข1ค่ะเก็บภาพหน้าจอนะคะรบกวนแคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขเด้อค่ะ ต่อมาหมายเลขที่2ค่ะ หมายเลข2นะคะ ด้านหลังค่ะ หมายเลข2ค่ะ รายการต่อมาค่ะหมายเลข3มาพร้อมกรอบสแตนเลสเช่นกันนะคะรายการที่3ด้านหลังนะคะ หมายเลข3ค่ะ200ทุกรายการนะคะวันนี้200บาททุกรายการเลยค่ะทั้งหมด30รายการหมายเลข4ค่ะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะพิจารณาให้ดีก่อนปิดพระจ้ะ พระช่องเราตรงปก 100% นะคะโอนเงินได้รับพระชัวร์ค่ะพี่ๆ ปลายทางนะคะแม่ค้าขอคนพร้อมรับนะสำหรับปลายทางนะคะ ในพื้นที่ห่างไกลนะแม่ค้าขอบวกเพิ่มพื้นที่ห่างไกลด้วยนะคะ ต่อมาหมายเลขที่4ค่ะ รายการที่5ค่ะ6นะคะด้านหลังนะคะ หมายเลข5ค่ะ หมายเลขที่6ค่ะ รายการที่6ค่ะต่อไปรายการที่7นะคะ หมายเลข7ค่ะ200 บาทนะจ๊ะพี่ๆวันนี้200ทุกรายการเลยหมายเลขที่8ค่ะ ด้านข้างนะคะ รายการที่8ค่ะ ต่อมาค่ะรายการที่9หมายเลขที่9ค่ะ สมเด็จรายการที่9ต่อมาสมเด็จรายการที่10ค่ะ ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่เข้ามากดติดตามใหม่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับพี่ๆที่คอมเมนต์น่ารักๆใน คลิปแม่ค้านะคะแต่อย่าปิดพระในคลิปนะจ๊ะพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยวจะ ไม่ทันนะจ๊ะ รายการที่10ค่ะ200 บาทนะคะ ไปกันต่อรายการที่11กันเลยค่ะ หมายเลขที่11ค่ะ200 บาทหมายเลขที่12รายการที่12นะคะ13ค่ะ หมายเลขที่13นะคะ ต่อมานะจ๊ะพี่ๆหมายเลขที่14ค่ะ รายการที่14นะคะ ไปต่อรายการที่15ค่ะ สำหรับพี่ๆที่ไม่สะดวกแอดไลน์นะคะที่โทรมาปิดพระนะคะพิจารณาให้ดีก่อนปิดนะจ๊ะ หมายเลข15จ้ะ16ค่ะ วันนี้แม่ค้าอาจจะไปเร็วนิดนึงค่ะพอดีว่าแม่ค้ามีงานต่อนะจ๊ะก็เลยแบบว่าถ้าพี่ๆดูไม่ทันหรือว่ายังไงนะคะก็มาขอพระเพิ่มเติมกันหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดแม่ค้าก็ได้เลยนะคะ หมายเลขที่16ค่ะ ต่อไป17ค่ะ ขออภัยที่อาจจะส่งเร็วไปนิดนึงนะคะ หมายเลขที่17ค่ะ หมายเลข18เป็นสมเด็จม้วนนะคะเป็นสมเด็จม้วนแบบนี้จ้ะ นี่นะคะ รายการที่18ค่ะ200 บาทต่อไปรายการที่19ค่ะ พระผงวัดพับนะคะพิมพ์ตุ๊กตาจ้ะ19นะคะ20ค่ะ เป็นพระผงหยดน้ำนะคะหลวงพ่ออิ่มนะคะพี่หลวงพ่ออิ่มค่ะวัดศีลขันธ์นะคะวัดศีลขันธ์ พิจารณาให้ดีก่อนปิดสวัสดีสำหรับพี่ๆที่เข้ามา เพิ่งเข้ามารับชมด้วยนะคะหรือเพิ่งเข้ามากดติดตามจากรายการที่20 200 บาท200ทุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆวันนี้ พี่ๆที่สะดวกโอนก็ยังมีส่วนลดเหมือนเดิมนะคะ รายการที่21ค่ะ เป็นขุนแผนหลวงพ่อสาครนะจ๊ะ ขุนแผนหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับค่ะพี่ๆ แม่ค้าจะหมดพลังแล้วนะคะเนื่องจากงานเยอะมากวันหนึ่งนะคะ ขอหนึ่งหัวใจนะคะเป็นกำลังใจให้แม่ค้านิดหนึ่งนะคะ หลวงพ่อสาครค่ะ ขุนแผนหลวงพ่อสาครนะคะวัดหนองกลับ หมายเลขที่21นะคะต่อไปหมายเลขที่22ค่ะ22นะคะเป็นผ้าเนื้อดินจ้ะเลี่ยมพลาสติกนะคะไม่ทราบที่นะคะพี่ๆเป็นเนื้อดินนะจ๊ะ พระบ้านต้องน้องฟ้าพระเครื่องนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะหมายเลขที่22ต่อไป23กันค่ะเป็นพระประจำวันนะคะ เป็นพระประจำวันค่ะวัดพระพุทธบาทนะคะ หลวงปู่โตะค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวย มีเขาเรียกอะไรหลอกสองหลวงพ่อนะคะปลุกเสกนะคะเป็น พระประจำวันศุกร์นะจ๊ะพี่ๆเป็นปีพ.ศ. 2521 ค่ะพี่ๆรูปนี้นะคะเป็นหลวงปู่โต๊ะแล้วก็หลวงพ่อกวยนะคะเป็นผู้ปลุกเสกนะคะรายการนี้นะจ๊ะพี่ๆใครเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ หลวงพ่อดังด้วยนะ เนื้อดีเนื้อเก่าเนื้อสวยมากจ้ะพี่ๆ หมายเลข23นะคะ200 บาทจ้ะ24ไปต่อกันเลยหลวงปู่สุขจ้าเนื้อตะกั่วค่ะ หลวงปู่สุขเนื้อตะกั่วนะคะ โอ้ยขออภัยค่ะพี่ หมายเลขที่24จ้าดูหมายเลขให้ดีนะจ๊ะก่อนปิด25เลยค่ะเหรียญหลวงพ่อเจือนะคะหลวงพ่อเจือค่ะวัดกลางบางแก้วเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะจ๊ะ หมายเลขที่25ค่ะต่อไป26ค่ะ26นะคะเป็นพระคงนะคะพระคงสองหน้าแบบนี้แต่เป็นเนื้อชินนะจ๊ะรายการนี้เป็นเนื้อชินค่ะพี่ๆไม่ทราบที่นะคะ พระคงรายการที่26ค่ะ ต่อไปรายการที่27ค่ะเป็นพระมเหสวนนะคะ เนื้อชินเช่นกันนะจ๊ะ แม่ค้าแทบหมดเบ็ดนะ อาการเบ็ดหมดนะคะ หมายเลขที่27นะคะพระมเหสวนนะคะพี่ๆพระมเหสวนรายการที่27เป็นเนื้อชินเช่นกันนะจ๊ะอยากขอพระเพิ่มเติมก็แอดไลน์ที่พระฟ้า123นะคะช่องพระฟ้ากับช่องน้องฟ้าพระเครื่องนี้ช่องเดียวกันเด้อจ้าอ่ะหมายเลขที่28คือน้องฟ้าเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยให้พี่ๆได้เรียกติดปากนิดหนึ่ง เป็นพระท่ากระดานค่ะเนื้อชินเช่นกัน วันนี้พระสมเด็จเยอะนิดนึงค่ะพี่ๆ หมายเลข 28 นะคะ พระท่ากระดานนะคะ 29 เป็นล็อกเก็ตค่ะ หลวงปู่สวงค่ะพี่ๆ นี่มีหลวงปู่สวงแล้วก็ หลวงปู่ บุญช่วยนะคะ แม่ค้าเริ่มจะ ตาลายไปหมดนะคะ นี่นะคะ หลวงปู่สวง หลวงปู่บุญช่วยนะจ๊ะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ พี่ๆนี่ด้านหลังค่ะ มีเหมือนจีวรติดนี่นะคะ ลองดูให้ดีเนาะ เวลาแม่ค้าส่องก็พี่ๆลองย้อนดูหลายๆรอบก็ได้ค่ะ ไม่แน่ใจ 29 นะจ๊ะ ล็อกเก็ต 200 นะ 30 ค่ะ นี่ 30 ก็เป็นภาพเป็นล็อกเก็ตเหมือนกันนะคะ เซียนแปะนะคะ เซียนแปะ เซียนแปะโรงสีนะคะ นี่ด้านหลังเขียนว่าฟ้าประทาน พี่ๆคะบูชา เราจะได้แบบว่า ขยันทำงานขึ้นนะคะ นี่ แม่ค้าก็บูชาเหมือนกันนะ เซียนแปะ นี่นะคะ พี่ๆเป็นล็อกเก็ตนะ พี่ๆขึ้นคอได้เลยนะคะ ท่านเป็นที่นับถือมากมายเลย หมายเลข 30 นะคะ 200 บาทค่ะพี่ๆวันนี้เรามีแค่ 30 รายการเนาะ ถูกใจรายการไหนบ้างก็เดี๋ยวลองแอดไลน์หาแม่ค้านะคะ หรือว่าลองชมคลิปไปนั่งเหงาๆก็ชมคลิปกันไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมน้องฟ้าพระเครื่องนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องฟ้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆชอบดูพระเครื่องนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แม่ค้าอาจจะรีบไปนิดนึงต้องขออภัยใน EP นี้นะคะ ยังไงก็ ขอดูรายละเอียดกันได้ค่ะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้แม่ค้าลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ